สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ใหม่นะคะนราสินีคลังแสงค่ะ ที่ปรึกษาการขายนะคะ Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใหม่จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับนะคะรถตู้ VIP นะคะ Toyota Alphard นะคะ สองจุดห้า นะคะ Hybrid นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า Toyota Alphard รุ่นนี้นะคะ ใหม่ยังไง สวยยังไง ดูดียังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตอนแรกเราจะมาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ดูที่ไฟนะคะ เห็นไหมคะ ความใหม่ ความเนียน ความกิฟของ Toyota Alphard รุ่นนี้นะคะ ตรงนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Alphard ตัวนี้นะคะ สวยหรูนะคะ เป็นรถตู้ VIP นะคะ และเราไล่ดูกันที่ด้านข้างนะคะ ยางตัวล้อนะคะ ยางอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไล่ดูด้านข้าง ภาพโดยรวมนะคะ ตัวรถโดยรวมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะ <laughs> สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ท้ายรถนะคะ นี่ท้ายรถมีเซ็นเซอร์ครบ เปิดท้ายอ่าหลังจากที่เราพาดูรอบๆคันถึงด้านหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาค่ะ มาดูตรงห้องเครื่องต่อเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ ตรงนี้ปะเนี่ยค่ะ ดูตัวห้องเครื่องนะคะ ดูตัวน็อตนะคะ ยังไม่โดนรื้อนะคะ เนี่ยน็อตยังตก ยังไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ไม่มีการรื้อใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูเครื่องนะคะ ภายในด้านในห้องเครื่อง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันของ Alphard ตัวนี้กันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมข้างในนะคะ เริ่มจากด้านคนขับก่อนเลยนะคะ เราก็เปิดประตูมาเลย นี่ ภายในนะคะ สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นสีเบจนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลย เหมือนมือหนึ่งแต่เป็นมือสองที่สวยและดูดีมากๆเลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวใหม่จะลองสตาร์ทเครื่องให้ทุกคนดูนะคะ สตาร์ทง่ายๆมากนะคะ กดปุ่ม power นะคะ แล้วก็เครื่องก็ได้ถูกสตาร์ทแล้ว แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ตัว control นะคะ มีครบหมดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ และเรานะคะก็ยังมีด้านบนนะคะ เป็นหลังคาซันรูฟนะคะ นี่เดี๋ยวใหม่จะเปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้อ่า เห็นไหมคะ รับแสงจากธรรมชาติด้านนอกได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีตัว control นะคะ ของประตูนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ ง่ายต่อการ control มากๆเลย เห็นไหมคะ เพียงเรากดปุ่มแค่นั้นเอง สวยหรูหรานะคะ มากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังต่อนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูขึ้นไปตรงฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ก็เปิดเข้าไปเลยนี่ค่ะ แล้วก็รอเลื่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปนั่งข้างในห้องนะคะ ลองไปประตูนี้ดีกว่า ขยับเข้ามา นี่นะคะ ข้างในคือกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นนี่เป็นห้องของผู้โดยสารนะคะ ก็คือนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ ด้านหน้า สอง ข้างหลังอีก ห้า นะคะ แล้วก็มีช่องแอร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีซันรูฟด้วยด้านบนแบบนี้ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ภายในกว้างขวางมาก นั่งสบายมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับที่ใหม่พาไปชมนะคะ รถนะคะ Toyota Alphard นะคะ สองจุดห้า นะคะ Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ ราคาของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาถือว่าคุ้มมากๆเลย ถ้าใครนะคะสนใจที่จะดูรถเพิ่มเติม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถมาได้ที่สาขา Master Certified ประดิษฐ์มนูธรรมนี่เลยนะคะ หรือจะติดตามในเพจก็ได้นะคะ สอบถามมาทางเพจได้ค่ะ และที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย